หนึ่งจุดเก้า X Series สี่ ประตู ท่อรั่นเสียงหวาน ห้องเครื่องบลูทูธ งวดผ่อน แปดพัน บาทครับพี่น้อง โอ้ย มือนี้ครับ อัปเดตรถเข้าใหม่ให้หน่อยครับผมกับ หนึ่งจุดเก้า X Series ฝาคาร์บอนไฟโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมกับแม็กทีสามสิบเจ็ดหยอดแดงปอดยังรอชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ เพื่อนรัก
<laughs> ข้างหน้าคือบ่มีสเก็ตรอบพันจังได
เอากะฟันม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 าต้องต้องใส่เหล็กดัดฟันหรอไงก็เลยรอออก
อ๋อ
เออ อันนี้
ไม่ว่าที่เดิมเดิมศูนย์มันมีไง
นี่มันหายไง
<laughs>
ก็จะก็จะไปบอกว่ามันหายก็ไม่คืนก็บอกเออมันถอดมันถอดออก เออถอดออกมันหาย เนื่องจากกับว่าเยอะสิล่ะ ไม่สองหมื่นโลโอ้ไม่หน่อยแห้งครับผมกุญแจรีโมทท่อลั่นลั่นโอ้ฟังเสียงท่อ ว่าสิเหยียบให้มันลั่นอยู่ จังหวะเหยียบไม่ตรงล็อกนะ ก็เลยไม่ลั่นนะ เออ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวฟรีจอง ฟรีจัดฟรีโอน กับชุดแต่งแน่นๆ งวดผ่อน แปดพัน บาทครับ เดี๋ยวดูท่อก่อน เอฟ ซี จะชอบถามว่า ท่อกลางหรือท่อปลาย
อืม
ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs>
ถ้าคือถ้าคืออยู่ตรงกลางก็คือท่อกลางถูกไหม
อ่า
ถ้าอยู่ปลายก็คือท่อออกปลาย
อ่า
อ่ะถูกใช่ไหมอย่างนี้ เออ
ใช่
เอฟ ซี เอ้า
<laughs>
แล้วท่อมันท่อแต่งไหมเอ๊ะมันก็ท่อเดิมนะกู
ผิดทั้งหมดที่พูดพูดนะผิดทั้งหมด
ผิดหมดเลย
ผิดหมด
คืออะไร
ท่อรถ
เออ ถูก
<laughs>
ตรงเป๊ะ ตรงประเด็น
ก็ยังชั่ว
สบายใจแล้วแบบเนี้ย
<laughs>
ก็มาบอก เอ๊ะ ท่อกลางท่อปลายอะไรวะ
ผิดทั้งหมด
ผิดหมดเลย
เออ
ผมว่าเข้าใจตลอดแล้ว มันก็คือท่อรถ แล้วมาออกบอกออกกลางออกปลายคืออะไร เออนึกว่าออกหัวออกก้อย
<laughs>
เอาเอาเอาดูรถดูรถอ่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีมุกมีแม็กจะลงเท่าไหร่ อ่า เดิมครับ เดิม ดูห้องเครื่อง เครื่องบลูทูธรุ่นที่สอง
อืม
คืออะไร
ยังไง
ก็มันเก็บมาหน่อยเดียว
อ่า
ถ้าแบบว่ารุ่นที่สี่รุ่นปัจจุบันใช่ไหม
อ่า
มันก็จะเก็บหมด อันนี้เป็นรุ่นที่สองก็เก็บหน่อยเดียว
อืม
เข้าใจนะ
เข้าใจ
อ่า ฟรีดาวผ่อน แปดพัน หลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่าบาท ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว เสี่ยยะไม่มีมุกไม่มีแม็กจะเล่นนะ อันเนี้ยเดิมๆ รถสวย รถดี รถซิ่ง ต้องเสี่ยยะบ้านท่าจัดให้ แชร์ไปเข้าไปรุ่น ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว แจ๋ว